สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ มาครับส่งงานบอน้อยน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ดีครับ บริเวณงานแสดงเฮา ติดหนองน้ำครับพี่น้องครับ ติดหนองน้ำ จอดรถบัส ครับข้างคู่น้องเนี่ยนะครับผมโอ้บรรยากาศแรกๆครับพระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน ครับ ไปพาไปหลังเวทีครับรถพอแหลมเฮา ครัวใหญ่นุ้ย ครับ อืมบรรยากาศพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงามครับ อ๋อ
มารู้จะได้ยี่ว่าปีนี้ไหม บ่ได้ไปดอกบ่มีรถไปยังเทียมีแต่ขี่อัน ขี่มอไซค์เข้าไป
หาทางนี้ที่ไรล่ะพ่อ หาทางนี้ที่ไรไปล่ะพ่อ
ใช้ละมื้อนี้
นะ แต่แต่ใบไม้นี่แหละดิ
เขาจูดไฟ
เอา ขันลงมาอีหลีกับรถบัสกับไปบ่ได้คือกันนะ จมธรณีคือกันนะ ครับ เต็นทีมงาน หมอลำเต้นพระอาทิตย์ครับอยู่สุดท้ายนี่ครับ เราเอาไก่รถบัส ที่สุดโถสิแต่ไก่ได้เพราะว่าของอุปกรณ์เราอยู่ถึงรถบัสอาจารย์นักดนตรีครับ รถบัสในบ่อนครับ ถัดจากนั้นมันก็เป็นรถนายเอี้ยง ครับ รถลัง รถลังหนึ่งรถลังสองครับ รถลังหนึ่งประยุทธ์รถลังสองนายเอี้ยง และอาจารย์
หากินน้ำเย็นมาก
อ๋อ การไปจิต ถัดมาคือรถขนครับพี่น้องครับ เต็นท์ขน เต็นท์คอสตูม มีแต่ขนนกขนเป็ดขนไก่ สนั่นหวั่นไหว ครับ มื้ออื่นกันทีมงานตรงนี้บ่รื้อออกรถบัสออกบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับนี่ครับรถบัสจอดอยู่พู้น บรรยากาศแรงๆครับพี่น้องครับป๋าโก้ ส่งงานครับอัปเดตครับเต้นบอสครับเต้นบอสครับ เต้นบอสครับ เนี่ย อันนี้เต้นบอสโจครับอันนี้ของเสียนนท์ครับอันนี้ของ บอสน้อยครับยีหลาอุ้งอิงครับพี่น้องครับ ข้างรถ ปั่นไฟ ครับ ครับ ถัดจากมาก็เต็นท์หมอลำครับ เต็นท์ใหญ่หมอลำ เต็นท์ใหญ่หมอลำมื้อนี้ลงได้เต็นท์เดียว ลงได้เต็นท์เดียว อันนี้รถลีฟนะครับ เต็นท์ใหญ่หมอลำลงได้เต็นท์เดียว เต็นท์พระเอกใหญ่เต็นท์พระเอกน้อย อยู่ด้านหลังกันเบิดบ่เต็นท์คือบ่ค่อยเห็น เส้นสีแดงแดง เต็นท์ลูกสาวออมแอม ครับบรรยากาศหลังเวทีครับ เดี๋ยวพาไปหน้าเวที อัปเดตสถานการณ์ครับ ได้ยินคณะกรรมการว่าขายบัตรพิมพ์บัตรแข็งไว้ สองพัน ใบ สองพัน หรือ สามพัน ใบนี่นะครับ บัตรละร้อยครับจำหน่ายไปแล้วครับ ส่วนบัตรหน้างานบัตรร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ บัตรหน้างานมาเบิ่งว่าสาดเสื้อครับ มาเบิ่งสาดเสื้อเฮาอัปเดตหน้าเวทีเป็นจั่งใด เวทีเฮาเป็นตาแล้วจักโมงตอนนี้สิหกโมงแลงแล้วพี่น้องครับ เนี่ยสาดเสื้อมาแล้วนี่ครับสาดเสื้อครับ เอฟ ซี เออพี่น้องสาดยาวเลยเด้ยาวกับฮอดมิกแล้ว เนี่ย แต่ว่าเวทีตอนนี้ครับโค้งทัดพ่อใหญ่วันครับโค้งทัดพ่อใหญ่วันกำลังสิขึ้นพี่น้อง เนี่ย กำลังดึงดึงโครงทัดขึ้นพี่น้อง จอดึงเรื่องกันจะเป็นจอจอ แอล อี ดี ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สี่หกโมงแรงแล้วพี่น้องครับ จะหกโมงเย็นแล้ว ครับ ฟ้อหนาฟ้อหยังเขาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เป็น ครับเกียร์กับโค้งทัดเกียร์กับไฟครับเกียร์กับฉากแล้วครับ เกียร์กับฉากครับ หกโมง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มท่านคือเก่าครับพี่น้องครับ เหลือ อีกบ่เกินชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเสร็จ สำหรับไฟ ตอนนี้ก็ลง ลงร้านมิก แต่ว่าสาดเสื้อนี่ร้ายคักครับพี่น้องนี่ พื้นที่เป็นขี้ดินทรายครับพี่น้องลานขี้ดินทรายดินทรายเด้อครับผม แหมตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเอา อัปเดตรายงานสถานการณ์ครับพี่น้องครับ ป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับ วาปีปทุมครับ ครับ ค้าร้านขาย สิ่งขายของ เล่นอยู่นอกวัดครับพี่น้องครับ นอกวัด ไปได้เลยเนาะบัดนี้เนาะ รถซิ่ง ฮะโอ้ ขายปลาหมึก <laughs> ใส่รถมาเลย เอาอัปเดตสถานการณ์พี่น้องครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับ รายงาน บรรยากาศครับเอาฝากไว้สักนิดครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกันได้ครับที่วัดบ้านหนองไผ่ครับนาวัดบ้านหนองไผ่ครับพี่น้องครับว่าปีปทุมครับ อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องไอ้สงกรานต์ครับมื้อสุดท้ายครับเอาผู้ใดเดินทางขอให้ว่าเดินทางปลอดภัยครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ